สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะได้ติดตามภารกิจท่านองคมนตรี ซึ่งเมื่อห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางด้านนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมด้วยนายประวัตินวมรัตน์รักษาราชการแทนเลขาธิการกปร.คณะอนุกรรมการและมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปยังฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านแม่ตุงติงอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน ห้าสิบ ถุง ไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคง ฐานปฏิบัติการบ้านจอบราคี หมวดมวลชนสัมพันธ์ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามเจ็ด กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามสาม และเชิญถุงพระราชทานจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสาม ถุง พร้อมเสื้อกันหนาวสำหรับเด็กจำนวน สามร้อยสี่สิบสอง ชุด ไปมอบแก่ผู้แทนราษฎร ผู้ปฏิบัติงาน และเด็กในพื้นที่โครงการจำนวน สาม โครงการ ได้แก่ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านแม่ตุงติง ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านดงเย็น ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านขุนแตะ ซึ่งราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ในครั้งนี้ โอกาสนี้องคมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปและติดตามผลการดำเนินงานของฟาร์มตัวอย่าง พร้อมพบปะเยี่ยมเยียนราษฎรถึงความเป็นอยู่ และเยี่ยมชมผลผลิตผลิตภัณฑ์ของราษฎรที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากฟาร์มตัวอย่าง ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านแม่ตุงติง เกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดำเนินงานในลักษณะเป็นศูนย์สาธิต และส่งเสริมการฝึกอบรมด้านอาชีพต่างๆ เช่น ด้านการเกษตร ด้านปศุสัตว์ ด้านศิลปาชีพ การทอผ้า การจักสาน การตีมีด การแกะสลักไม้ และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตลอดจนการปลูกไม้โตเร็วไว้ใช้ เพื่อป้องกันการตัดไม้ในป่า จากการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริของฟาร์มตัวอย่าง ทำให้ราษฎรมีความรู้ในการประกอบอาชีพเกษตรกรที่ถูกต้องรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า รวมถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ทำให้ระบบนิเวศไม่สูญเสียความสมดุลธรรมชาติ และสามารถผลิตอาหารได้อย่างไม่จำกัดฤดูกาล ซึ่งเป็นการรักษาฐานทรัพยากรอาหารได้อย่างมั่นคง นอกจากนี้ยังทำให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ในช่วงเริ่มต้นของฟาร์มตัวอย่าง ราษฎรมีรายได้เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครอบครัวต่อปี ปัจจุบันราษฎรมีรายได้จากการประกอบอาชีพโดยเฉลี่ย เจ็ดหมื่น บาทต่อคนต่อปี โดยไม่ต้องโยกย้ายถิ่นฐานไปประกอบอาชีพในพื้นที่อื่น ชุมชนมีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ดีขึ้น เช่น การคมนาคมที่ดีและสะดวก มีแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตรตลอดทั้งปี ทรัพยากรธรรมชาติได้รับการดูแลอย่างยั่งยืน ราษฎรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีความหวงแหนในผืนแผ่นดินของตนเอง ต่อมาในช่วงบ่ายคณะได้เดินทางไปยังโครงการประตูระบายน้ำ บ้านแม่ปูคา พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ การนี้ได้รับฟังบรรยายสรุป และตรวจเยี่ยมโครงการพร้อมพบปะเยี่ยมเยียนราษฎร และกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อรับทราบชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงปัญหาและอุปสรรคในการได้รับประโยชน์จากโครงการโครงการประตูระบายน้ำบ้านแม่ปูคา พร้อมระบบส่งน้ำ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่ราษฎรบ้านแม่ปูคาเหนือ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ขอพระราชทานโครงการแหล่งน้ำแม่ปูคา เพื่อช่วยเหลือราษฎร สี่ หมู่บ้านตำบลแม่ปูคา ซึ่งประสบปัญหาทางการพังทลายของดิน และวัชพืชปกคลุมลำน้ำ ทำให้ประสิทธิภาพการส่งน้ำและระบายน้ำลดลง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ให้การสนับสนุนงบประมาณแก่กรมชลประทาน เพื่อดำเนินการก่อสร้างประตูระบายน้ำ ระบบส่งน้ำความยาว สองร้อยเก้าสิบสอง เมตรโดยดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการขยายเขตไฟฟ้า ทำให้สามารถส่งน้ำช่วยเหลือราษฎรบ้านแม่ปูคาเหนือ หมู่ที่ ห้า จำนวน สามร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือน ราษฎรจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบ คน รวมถึงใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนลำน้ำแม่ปูคา ในพื้นที่บ้านแม่ปูคาเหนือ ให้ราษฎรมีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้ง นอกจากนี้ยังช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของราษฎรประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ สามารถขยายพื้นที่รับประโยชน์ได้อีก สองพัน ไร่ มีน้ำเพียงพอในการทำเกษตรกรรมตลอดทั้งปีในขณะเดียวกันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของลำน้ำแม่ปูคาให้ดียิ่งขึ้น สามารถควบคุมปริมาณน้ำในช่วงน้ำหลากให้เหมาะสมกับศักยภาพของการรองรับน้ำของพื้นที่ เป็นการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เนื่องจากมีผลผลิตทางการเกษตรต่อเนื่อง และมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนี่ก็คือภารกิจที่ท่านองคมนตรีได้ลงไป ติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะพร้อมทั้งได้มีการเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเรื่องราวต่อมานะคะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพร้อมคณะนะคะได้เดินทางลงใต้ค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็เตรียมรับมือกับฤดูฝนรวมทั้งความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาปาล์มน้ำมันในพื้นที่ภาคใต้โดยรับฟังการบรรยายสรุปนะคะณศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ ภาพรวมภาคใต้กำลังเข้าสู่หน้าฝนจึงได้มีการคาดการณ์สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้จากร่องมรสุมพาดผ่านและพายุโซนร้อนจากทะเลจีนใต้ส่งผลให้ฝนตกหนักปริมาณน้ำสะสมในพื้นที่มากขึ้นเสี่ยงต่อน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันโดยในจังหวัดชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสตูลมีการบริหารจัดการลุ่มน้ำและโครงการแหล่งเก็บกักน้ำมุ่งแก้ปัญหาอุทกภัยเป็นหลักและภัยแล้งไปพร้อมกันสำหรับการแก้ไขปัญหาปาล์มน้ำมันนะคะก็ได้รับการแก้ไขจากรัฐบาลปัจจุบันมาโดยตลอดจากมาตรการต่างๆทั้งส่งผลให้ราคาปาล์มน้ำมันดีขึ้นต่อเนื่องกว่าร้อยละหนึ่งร้อยห้าสิบและสามารถทำสถิติส่งออกสูงสุด หกจุดสอง แสนตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็คาดว่าราคาปาล์มน้ำมันนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า บาทต่อกิโลกรัมนอกจากนี้นะคะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำค่ะให้ทางจังหวัดและก็ทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในส่วนของกรมชลประทานนะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตรียมการรับมือกับฤดูฝนภาคใต้ที่กำลังจะมาถึงโดยเน้น สิบสาม มาตรการรับมือฤดูฝนและก็ให้ความสำคัญในการสำรวจพื้นที่เสี่ยงและความพร้อมของสถานีสูบน้ำสิ่งกีดขวางทางน้ำโดยให้บริหารจัดการน้ำผ่านคณะกรรมการลุ่มน้ำและคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดพร้อมทั้งขอให้นำบทเรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่เสี่ยงปีที่ผ่านมามาบริหารจัดการลดความเสี่ยงและผลความเสียหายจากอุทกภัยก็จะต้องให้ความสำคัญนะคะแจ้งเตือนและนำประชาชนออกพื้นที่ให้ทันเหตุการณ์หากเกิดน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มเพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะพร้อมกันนี้ก็ได้มีการกำชับนะคะขอให้ทางสทนช.เตรียมความพร้อมจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีหากจำเป็นนอกจากนี้ก็มีการเน้นย้ำถึงนโยบายของรัฐบาลในการบริหารจัดการปาล์มน้ำมันผ่านทางคณะกรรมการปาล์มน้ำมันแห่งชาติที่มุ่งจะแก้ปัญหาปาล์มล้นตลาดและราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำมาโดยตลอดโดยออกมาตรการผลักดันการส่งออกและนำน้ำมันปาล์มส่วนเกินมาผลิตเป็นพลังงานรวมทั้งติดมิเตอร์วัดน้ำมันปาล์มดิบและส่งผลราคาปาล์มน้ำมันดีขึ้นต่อเนื่อง รวมทั้งเตรียมออกมาตรการระยะยาวแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ยั่งยืนสำหรับการบูรณาการพัฒนาปาล์มน้ำมันของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ขอให้มุ่งเป้าไปที่ Oil Palm City นะคะที่จะมีการส่งเสริมการผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนและดูให้มีการซื้อขายปาล์มน้ำมันที่เป็นธรรมเพื่อดูแลเกษตรกรอย่างทั่วถึงในพื้นที่พร้อมกันนี้ก็ได้มีการขอบคุณเกษตรกรปาล์มน้ำมันแล้วก็ทุกหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันขับเคลื่อนมาตรการปาล์มน้ำมันอย่างได้ผลค่ะนี่ก็คือในส่วนที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้ลงพื้นที่ในจังหวัดภาคใต้เพื่อที่จะดูแลในส่วนของติดตามสถานการณ์น้ำรวมไปถึงการติดตามการแก้ไขปัญหาปาล์มน้ำมันด้วยค่ะและเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่การเดินหน้ากวาดล้างยาเสพติดกันบ้างดีกว่าค่ะทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดทั้งการผลิตการนำเข้านำผ่านและการลักลอบจำหน่ายโดยสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวดล่าสุดค่ะทางกรมศุลกากรได้จับกุมการลักลอบขนย้ายเฮโรอีนที่ซุกซ่อนมากับสินค้าทางพัสดุไปรษณีย์ณสำนักงานศุลกากรตรวจสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้จำนวน เจ็ดพันสองร้อยสิบ กรัม มูลค่ากว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทจากประเทศกัมพูชาผ่านประเทศไทยโดยมีปลายทางอยู่ที่ไต้หวันนะคะนอกจากนี้ทางกรมศุลกากรก็ได้มีการร่วมมือกันกับบริษัทโลจิสติกส์ระหว่างประเทศภายใต้โครงการสร้างภาคีความร่วมมือเพื่อสกัดกั้นการขนส่งยาเสพติดทางพัสดุไปรษณีย์และสินค้าเร่งด่วนระหว่างประเทศเฝ้าระวังการลักลอบลำเลียงยาเสพติดผ่านช่องทางศุลกากรประกอบไปด้วยกรมศุลกากรสำนักงานปปส.กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการกองทัพไทยก็ร่วมกันตรวจสอบในครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ให้ความสำคัญกับการกวาดล้างกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในทุกขั้นตอนทั้งการผลิตการนำเข้าการนำผ่านการลักลอบการจำหน่ายยาเสพติดและสารตั้งต้นมาโดยตลอดซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันทำงานเพื่อปราบปรามยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องเชื่อมั่นค่ะว่าหากทุกหน่วยงานร่วมมือกันจับกุมดำเนินคดีและลงโทษผู้กระทำความผิดย่อมทำให้สถานการณ์ด้านยาเสพติดดีขึ้นอย่างแน่นอนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย ขอเชิญร่วมพิธี ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันอังคารที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ณ วัดเขมาภิรตาราม ราชวรวิหาร ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่ กรมการเงินทหาร หรือบริจาคโดยผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน สาขากองบัญชาการกองทัพไทย ชื่อบัญชี กฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย เลขบัญชี หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หก หรือบริจาคได้ในวันพิธี
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย